สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมิตรที่รักเพื่อนสหายทุกคนนะครับผม ออยู่กับผมนะครับเกษตรกรไลฟ์สไตล์นะครับผมวันนี้จะพามาชมข้าวโพดเป็นข้าวโพดที่เชิงเขานะครับผม พามาอัปเดตให้ดูครับผม ตอนนี้กำลังออกดอกหัวแล้วก็ผสมเกสรมีอยู่สองรุ่นนะครับรุ่นกำลังออกดอกแล้วก็รุ่นที่อยู่ในช่วงที่ผสมเกสรนะครับ เพื่อนๆเห็นนี่ไหมครับ ช่วงนี้กำลังผสมเกสรอยู่นะครับเพื่อนๆครับสังเกตดูจากฝักนะครับสมบูรณ์ข้าวโพดจะสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์นี่ให้สังเกตที่ไหมนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับถ้าไหมข้าวโพดออกมาเยอะอย่างนี้ แสดงว่าฝักสมบูรณ์ต้นสมบูรณ์น้ำพอปุ๋ยพอ ตรงนี้เป็นที่รถไถนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นไหมครับ ตอนนี้เราเอ่อ อยู่ระหว่างสร้างแกนอยู่นะครับยังไม่มีเมล็ดนะครับแล้วก็อยู่ระหว่างสร้างผสมเกสรนะครับไงพูดผิดพูดถูกขออภัยนะครับแต่อยากให้เพื่อนๆพี่น้องชาวเกษตรกรด้วยกัน อยากได้เห็นนะครับ อันนี้เป็นที่สำหรับรถหยอดนะครับรถไถหยอดผมใช้รถไถหยอดครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกแปลงหนึ่งก็อยู่ติดกันนะครับเป็นที่ที่ใช้คนหยอดรถใช้เครื่องมือไม่ได้นะครับนะ ก่อนจะไปให้ดูใหม่นี่ก่อน สวยงามครับ เพื่อนๆเห็นนี่ไหมครับมันเป็นที่ชันนะครับต้องใช้แรงคนงานขุดหยอดนะครับเพื่อนๆสังเกตต้นสังเกตลำต้นอะไรนะครับสมบูรณ์ตัวนี้ใบแหลมนะครับบางต้นสมบูรณ์สมบูรณ์มากๆก็เกือบออกดอกหัวแล้วครับ นี่เห็นไหมครับนี่ครับ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูข้างในอีกนิดนึงนะครับแต่ว่าลำต้นนี่สูงมากเลยครับ ดูนะครับเดี๋ยวผมเดมือให้ดูนะครับ เห็นมือไหมครับ เอื้อมไม่ถึงครับดอกหัวนี่ยังจะสูงไปหน้าอีกนิดนึงนะครับข้าวโพดที่สมบูรณ์นะครับ ดูครับดูลำต้นครับ อาชีพเกษตรกรเนาะไม่รู้จะถ่ายอะไรให้ดูก็ต้องถ่ายแบบนี้แหละครับถ่ายชีวิตประจำวันสิ่งที่เราทำผมเกษตรกรไลฟ์สไตล์นะครับติดฝากติดตามช่องผมไว้แล้วก็เดี๋ยวผมมีอะไรแปลกๆใหม่ๆมาให้ดูแล้วผมอัปเดตให้ดูครับ ไม่ว่าจะเป็นการหาปูหาปลาทอดแห ในฤดูแล้ง นี่ครับเดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้ดูนะครับเป็นภูเขานะครับ เห็นไหมครับอันนี้ใช้แรงคนงานหยอดทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนิดนึงเนาะ ครับจะประมาณนี้ครับ ช่วงนี้ฝนตกดีอยู่ครับโชคดีไปใส่ปุ๋ยไว้หมดแล้วครับอันนี้รอออกดอกหัวอีกไม่เกินหนึ่งสัปดาห์คิดว่าน่าจะออกดอกหัวนะครับ กลายเป็นภูเขาข้าวโพดไปแล้วครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเรื่องสูตรปุ๋ยหรือว่าระยะเวลาไหนควรที่จะใส่ปุ๋ยอะไรใส่สูตรอะไรเนี่ยเดี๋ยวใครอยากรู้ก็คอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวผมจะไปตอบไว้ในคอมเมนต์ขอบคุณที่แวะเข้ามาทักทายมารับชมครับผม สวัสดีครับ